สวัสดีครับ วันนี้ก็มี FC พ่อใหญ่มาด้วยนะครับ คุณจีจี้กับคุณรัตนะครับผม พี่อะไรข้างหลังครับ
ก้าวครับ
ฮะ
ก้าว
ก้าวคุณก้าวนะครับผมวันนี้มาเยี่ยมพ่อใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คิดถึงกันนะครับผม วันนี้พ่อใหญ่ได้มีโอกาสมาแห่ที่วัดคลองหนึ่งนะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็มีของฝากมาให้ด้วยครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่แห่เสร็จก็ค่อยไปถ่ายรูปเนาะ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ นี่ก็ขบวนก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้
สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ตอนนี้ก็ได้ แต่งตัวแล้วนะครับ ก็จะเส้นแล้วครับ เพราะว่า แห่เช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะครับผม เริ่มแต่งตัวช้างแต่ตี 5ครับ คุณพ่อก็กำลัง จะเซ่นไหว้นะครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อพระคุณประกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อแดงไงเนี่ย
บรรยากาศสวยมากครับ
ให้เรื่องงามยามออเด้อแน่เจ้าภาพนำบุญแต่งเครื่องเซ่นไหว้ประกรรมจวนเด้อแน่แน่ที่แห่งานเด้อแน่พ่อใหญ่SRITHAPTHAI จูให้ จูรู บุรีรัมย์สุรินทร์โอ้ยเนี่ยจูร่วมงาน
Oh no!
สาธุเด้อหนูเท่าในเหี่ยวครั้งแล้วเนี่ยหนูเท่าเอ้ยเนี่ย ไงเนี่ยแอร์เจียงพ่อใหญ่จูให้เด้อไงเนี่ย งานบวชงานอุปสมบทกับทางเจ้าภาพวัดคลองหนึ่งเนี่ยไงเนี่ยแซมไซเนาะก็จูดลแน่เราแต่งเครื่องเซ่นไหว้จวนจางกันแก้มเลยก็ตั้งตรวยก็ตั้ง ร้านหนึ่งมะนาวก็เกิดด้วยเนี่ยสมซาผลไม้หลากไม้มากมายหลายชนิดอาหารหวานข้าว ขนมนมเนยด้วยเนี่ยสาธุเด้อเชิญเด้อเชิญ นุกวนยาวนุตวดตู้ประกำสุตะกลางประกำสุดสำรองประกำสุดสำเมือง เชิญจัวเราหญิงเราเต้เนี่ย จุจาจังหวัดจุกเลม ผลไม้หลากไม้เด้อเนี่ยอาหารหวานข้าว ด้วย ฮอบเด้อเนี่ยไก่ต้มสุกเนี่ยจัวเราหญิงเราเต้จุจาจังหวัดจุกเลมอุดมสมพรวันเจ้าเด้อ
คิดว่าท่านช่วยเรา คง ก็เลยต้องเศร้า เลยเข้าหา บัวเป่าคาถา อะไร แฟนเขามีรักใหม่สิ้นสดใส แฟนเศร้า บัวลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเข้า
เฮ้ยแจ๋วมาดิ มาดิ มา พวกเรา
เราด้วยความ ความ เศร้า เรา ความ เลือกอยู่เมืองฟ้า เพื่อถึงกันยาไม่มี มโน เดินเก่าละ สายลมโบกผิว ผิวฟ้าเดือนละลอย โอ้ทอง โดนหัวใจวายว่า ตามไม้ จากที่จังหวัดสุพรรณ อยากกลับมองเห็น อีตอนเด็กเล็ก รถเล่นเล่น หลวงปู่คุ้มครอง ท่านเป็นนักรบเมืองสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปท่านอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ ช่วยแหวกของให้ดัง เสกคาถา ให้แฟนไม่ตา ปราณี หลวงปู่ช่วยที่ช่วย วัดโพธาราม
สวยงามแล้วได้เดิน ไปพร้อมๆกัน ข้างหน้า
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มขบวนแล้วนะครับผม
เด็กๆก็ขึ้นรถเลยมันจะได้ไม่ช้า ครับครับ เดี๋ยว ไป เอาได้ เด็กๆนะครับเด็กๆอ่ะพยายามขึ้นรถเลยเดี๋ยวเราไปตรง ใกล้ๆวัดเราถึงค่อยลง ตั้งขบวนสวยงามอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันจะเดินไม่ไหวก็ ขอเชิญ หารถขึ้นกันไป
พ่อใหญ่ตอนนี้ กินจุเลยครับผม ก็ได้ไม้ไผ่มากินอีกแล้วครับ เรื่องกินนี่สุดยอดมากครับผม โอ้โหดูกินครับ ดูอ้าปากคำใหญ่เลยครับผม โอ้ กินใหญ่มาก <laughs> โอ้โห โอ้โหดูกินครับดูกิน เบาๆเบาๆเบาๆ ตอนนี้ก็ ขบวนก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ
ยอดครับ
บรรยากาศดีมากครับผม
น้ำรำรำมาสิมารำกับ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าใครมาแต่น้าตาพี่คนอื่นที่ไหนเพื่ออะไรจะรับคู่กันแค่ใจเดียวต้องยืนหน้าเสียงร้องของผู้เรา
ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นดาวบินลงกับเราเธอไปทำกันทำและทำหมดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ลงลงลงเข้าเรา
และเมื่อให้การตอนไรชลาหยอดยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่าพูดแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวใจไปโยบานละไม่สนละการโอ้คือสวรรค์เลยน้อง แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ทำไมเราไม่แต่งงาน ต้องการรอ รูปร่างของพี่ ก็เลยน้อง
ก็ งานยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ โอ้พ่อใหญ่ก็ได้คลิปดีมากเลยครับ ก็ได้เรื่อยๆนะครับ นะครับ คนลุมพ่อใหญ่เยอะเลยนะครับนี่ ครับดูมีแต่คน ล้อมรอบพ่อใหญ่ไว้เลยนะครับ ก็ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
เธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอในวันที่
มาแล้วครับพ่อใหญ่ คนเยอะมากครับผม ไปแล้วครับ
ก็ตอนนี้พ่อใหญ่ได้ มาส่งนาคนะครับ ถึงโบสถ์แล้วนะครับ แล้วนาคก็จะทำพิธีนะครับ ก่อนจะเข้าโบสถ์อุปสมบทนะครับ ก่อนจะเป็น อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ได้พามา นาคมาถึงโบสถ์แล้วครับ อ้อมโบสถ์3 รอบแล้วครับ
ขอถอย
โอ้ ครับ โอ้ หน้ากระโปรยทานนะครับ พ่อใหญ่ก็ยืนกินธรรมชาติเลยครับ พ่อใหญ่ก็ได้พานาคมาถึงโบสถ์แล้วนะครับครับโปรยทานครับ ได้เสร็จแล้วนะครับ ครับก็มีมาป้อนอาหารพ่อใหญ่ด้วยนะครับ อาหารให้พ่อใหญ่กินนะครับ พ่อใหญ่ก็ยืนกินแบบอร่อยเลยนะครับ โอ้ดูคนล้อมพ่อใหญ่นะครับล้อมพ่อใหญ่ ใหญ่เลยครับ ครับ โอ้ก็พ่อไม้จะพาทำพิธีลอดท้องด้วยนะครับ โอ้
งานลอดท้องช้างครับ
ดูครับ โอ้ต่อแถวเป็นขบวนรถไฟเลยนะครับนี่ ดูครับ ก็มีแต่คนลุมล้อมพ่อใหญ่เลยครับตอนนี้ ครับลอดท้องสะเดาะเคราะห์นะครับเสริมดวงเสริมบารมีให้แก่ตัวเองนะครับ พ่อใหญ่ก็ยืนกินเฉยๆเลยนะครับยืนกินนิ่งๆ สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ตอนนี้ แห่เสร็จแล้วนะครับ ก็มี FC นะครับ ตามมาหาพ่อใหญ่ที่รถนะครับ ก็จะ มาถ่ายรูปกับพ่อใหญ่มาลอดท้องพ่อใหญ่ด้วยนะครับ
แน่สุดเตนะแม่จิตทั่วโลกด้วยแน่ทั่วประเทศด้วยแน่ออนไประบือระบือลือซ่ากินนาควันนักโตโมมันเป็นบะเสือละกินนากันกับมาคุยน้องหักน้องหอมกับมาคุยนายกน้องเพลงกันแน่แน่กินนากันมหาเสน่ห์มหานิยมปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆทั้งปวงแน่อำนวยชัยอ่อนมนเอาแน่มีแต่ความสุขความเจริญ มาพบกันเลยครับมาเดียวเลย
ชี้ตัวเอลชี้หน่อย
ต่อยตังหนึ่งอ่ะ ไปเลยครับเก็บ ดุน เอาอธิษฐานเด้อ สาธุเด้อพระกรรมศักดิ์สิทธิ์เด้อแด่พระครูมอเทาพระครูมอรวมเด้อแด่กำลวงเจียงมอสดับมอเสดียงมอมะมอจาตุปตับคุณะกุจะกุเตสมพรดีดี
ทำไมดูด้วย
กด
หลานสาวหนูกลัว
กด ยืนยืนยืนเดี๋ยว อีกภาพหนึ่ง บดสูงบดสูงไหมบดสูง บดสูงสูงสูงบดสูง บดสูงบดสูงบด สูงบด บดสูง เก็บแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะพ่อยายบ้านตัวเองนะจะตามส่ง